สวัสดีค่ะน้องจ๊ะจ๋า
สวัสดีค่ะ
วันนี้ไม่ไปโรงเรียนเหรอคะ
ไม่ได้ไปเมื่อวานก็ไม่ได้ไป
เหรอคะแล้วเบื่อไหมคะ
เบื่อ
แล้วไม่ไปเที่ยวเหรอ
ไม่ไป
ไม่ได้ไปเที่ยวแล้วกิจกรรมยามว่างของน้องจ๊ะจ๋าทำอะไรคะ
ค่ะอย่างว่า ขั้นแรกก็คือวาดรูป
วาดรูปเหรอเดี๋ยวขอดูรูปหน่อยสิ แววแววแวว นี่เหรอรูปจ๊ะจ๋าโอ้โห
ที่จริงจะวาดรูปลิงอีกอะ
ฮะ เหรอนี่ใช่ไหมรูปจ๊ะจ๋าหน้าเหมือนจ๊ะจ๋าเลยนะ <laughs> จะทำอะไรอยู่
เล่นเกมมันอยู่เลย
เล่นเกมเหรอโอ้
ไม่แสงด้วย ฟังเพลงค่ะ เวลาว่างน้องจ๊ะจ๋าชอบช่วยแม่ ตากผ้าดูสิผ้าเยอะแยะเลย น้องจ๊ะจ๋าตากเองเลยค่ะ
น้องจ๊ะจ๋าทำอะไรคะ
ขนาด
โอ้ยทำไมเป็นเด็กดีจังเลยอยากให้โรงเรียนหยุดหลายๆวันจังเลยนี่
ผู้หญิงไปเต้นรำกับผมไหมคะ ตอนนี้ฉันปวดมากเลยค่ะ ฉันอยากเข้าห้องน้ำ กินอะไรเหม็นๆเนี่ยเล่นตุ๊กตาค่ะ แอบเล่นเครื่องสำอางแม่ค่ะ สวยเหมือนพี่ลีย่าไหมคะ <laughs> อุ๊แม่มาแม่ขาทำไมการ์ตูนเราตลกจังเลย <laughs> จุ๊บกันด้วยผู้ชายจุ๊บผู้ชาย <laughs> กินขนมค่ะ
ขนมอร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
อื้อหือมีความสุขจังเลยนะ
เพื่อนเดี๋ยวเราเงียบๆกันนะใส่หน้ากากหลอกแม่ดีกว่า
จ๋าจ้าจ๋าอยู่ไหนเนี่ย อยู่ไหนคะ <laughs> หนีเหรอ อย่าลืม
อย่าลืมติดตามน้องจ๊ะจ๋าคิด Channel ค่ะ